ฉันว่าแกไม่ได้ท้องหรอกนางบัว ยอมรับมาเถอะ ไปมีลูกกับคนอื่นใช่ไหม
ฉันไม่เคยทรยศคุณพงษ์ไม่เหมือนกับคุณหรอกค่ะ ที่สวมเขาให้คุณพงษ์แล้วก็ไปมีอะไรกับผัวเก่าอะ
สนับสนุนโดย เค เอ Expert Anti Melasma Serum พิสูจน์แล้วฝ้าจากแดดดูจางลงใน เจ็ด วัน
ช่วยลดคราบพลัคเท่ากับช่วยลดต้นเหตุหินปูน Systema คิดค้นเพื่อดูแลช่องปากให้สะอาดลึกถึงร่องเหงือก นวัตกรรมช่วยขจัดคราบพลัคจากญี่ปุ่นต่อมั่นใจ ไปต่อกับ
ใหม่แอป Big C Plus ช็อปคุ้มสุดช็อปง่าย ส่งฟรี ส่งไว ทั่วไทยก็ส่งครับช็อปอะไรก็ส่งฟรี ส่งไว ทั่วไทย ใหม่แอป Big C Plus วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คนใจกระทิงไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆ ก็พร้อมสู้ด้วยใจที่มี เพื่อฟันฝ่าทุกอุปสรรค เติมไฟคนใจกระทิง คนจริงกระทิงแดง ราคาเดิม สิบบาท
น้องมิน
พี่สอ
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
น ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะก็ต้องคู่กับกลิ่นหอมอย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลามีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเองมิ้นแนะนำค่ะน้ำหอม
อืม
Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริงๆค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมิ้นใช้นะคะน้องแพนเค้กเขมมะนิดก็ใช้น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามีแปดกลิ่นแปดสไตล์เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิน
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
หอมมาก
หอมมากค่ะวันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะแต่ถ้าวันไหนนะคะเราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะมิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ
อืม อืม โอ
แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเราเราก็จะใช้สีฟ้าค่ะตอนนี้นะคะเขามีอีกสี่กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ
้ ค่ะ
Eau de Parfum จริงๆคือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลยเพราะเขามี
อืม
oil น้ำหอมเข้มข้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะซื้อสี่ปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมเพิ่มให้อีกสี่ได้ไปเลยแปดกลิ่นแต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ภายในห้านาทีนี้มิ้นให้ของแถมอีกสี่กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดซื้อสี่แถมแปดทั้งหมดได้ไปเลยสิบสองขวดจากราคาปกติ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทวันนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ แอทวิเวียนหนึ่งค่ะ แอทวิเวียนหนึ่งภายในห้านาทีนี้
โปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า
หรือจนกว่าของจะหมด
รวยหยุดโลก เปิดโชคกับเนสกาแฟกระป๋อง แจกทองมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาทลุ้นรวยส่งได้ทุกวันลุ้นรางวัลใหญ่ เหรียญฟุตบอลทองคำทุกเดือน แค่ส่งรหัสทางไลน์หรือห่วงทางตู้ปนวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รีบส่งลุ้นรวยกันเลย
สเปรย์มังคุดไมเฮอร์เบิลไมบาซิน สกัดจากเปลือกมังคุดและสมุนไพร ช่วยลดกลิ่นปากที่มีสาเหตุหนึ่งจากคราบแบคทีเรีย สเปรย์มังคุดจากเกรเทอร์ฟาร์มา
ครม.มีมติเห็นชอบเงินช่วยเหลือพิเศษผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเดิมคนที่ได้ สองร้อย บาทจะได้เพิ่มอีก สองร้อย บาทรวมเป็น สี่ร้อย บาท ส่วนผู้ที่ได้ สามร้อย บาทจะได้เพิ่มอีก สองร้อย บาทรวมเป็น ห้าร้อย บาทค่ะ ติดตามทั้งหมดได้ในเอาให้ชัดค่ะ
มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สูตรมะขามแท้ สวยจริงอิงอ่อน เบนโตะเติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ Honda City โดนใจไลค์ทุกข้อโปรข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่ Honda ใกล้บ้าน กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence Daily Care สูตรช่วยลดกลิ่นอับ
เรากำลังจะหย่ากันอยู่แล้วนะทิน คุณไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ที่นี่ก็